จากคดีหลอกลวงขายของออนไลน์นะครับที่ตำรวจไซเบอร์สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหา เป็นหญิงสาวอายุ 18 กับ 19 ปีได้ 2 คนนะครับก่อนที่จะดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนซึ่งถือว่าเป็นคดีที่หนักนะครับแต่สองสาวคนดังกล่าวเนี่ยนะครับอ้างว่า ไม่ได้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลอกลวงมีคนมาว่าจ้างให้เธอเนี่ยนะครับเปิดบัญชีธนาคารเท่านั้นด้วยเงินจำนวน 8,000 บาทเปิดบัญชีธนาคารด้วยเงิน 8,000 บาทนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเอาตามข้อกฎหมายนะครับยังไงสองสาวก็ปัดความรับผิดชอบไม่ได้ต้องเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นคนที่ร่วมกันกระทำความผิดอยู่ดีนะครับจะมาปฏิเสธว่าไม่ได้ไปหลอกลวงแค่ทำการเปิดบัญชีให้แล้วก็รับค่าจ้าง 8,000 บาทนั้นไม่ได้นะครับทีนี้ก็เลยมีคำถามว่าตัวการใหญ่เป็นใครนะครับล่าสุดนะครับจากที่ตำรวจไซเบอร์เขาแถลงข่าวเนี่ยพบว่าเธอมีชื่อว่าพิยดา อายุก็ไม่เยอะนะครับยังเป็นสาวอยู่นะครับและพบประวัติว่ามีคดีโชคโชนแต่จนถึงขณะนี้ก็ยังจับกลุ่มตัวไม่ได้แต่ที่น่าสนใจก็คือว่ามันมีการเปิดเผย ภาพลักษณ์ของเธอที่อวดร่ำอวดรวยกินหรูอยู่สบายนี่นะครับหรือว่าอยู่แพงบางคนถึงขนาดใช้คำว่าอยู่แพงอยู่สบายร่ำรวย บนการเสียชีวิตหรือบนความตายของ ใครหลายๆคนหนึ่งในนั้นก็คือน้องก้องอายุ 14 ปีนะครับที่เพิ่งเสียชีวิตแล้วก็กลายเป็นที่มาของประเด็นดังกล่าวนะครับชาวเน็ตไปขุดคุยภาพของเธอหรือขนาดคุณสรยุทธ์ก็เอามาโพสต์เอามาตั้งคำถามเอาไว้นะครับว่าบัญชี Facebook รายหนึ่งขุดพิยดากันขึ้นมาขนาดนี้ โฟนบายมิ้นนางสาวพิยาตัวจริงปัจจุบันผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงมีผู้เสียหายตั้งแต่ระดับ500คนขึ้นไปนะ500คนขึ้นไปชีวิตดีๆบนความตายของผู้อื่นโกงมาเกิน5ปีผู้เสียหายเกิน500คน มีเงินหมุน35ล้านนางมีหลาย account หลายเพจนางจ้างคนเปิดบัญชีไปทั่ว เวลา search ชื่อคนโกงจึงไม่ขึ้นเพราะเป็นบัญชีของคนอื่นที่จ้าง แต่สุดท้ายเส้นทางการเงินจะไปรวมที่นางอยู่ดี ส่วนเด็กอายุ18กับ19ที่โดนจับเป็นแค่คนรับเปิดบัญชีเท่านั้นเห็นไหม ใช้คำว่าชีวิตดีๆบนความตายของผู้อื่นเจ็บปวดนะคุณผู้ชมครับ ไม่น่าเชื่อนะเดี๋ยวคุณผู้ชมก็ดูภาพที่ผมเอามาขึ้นแล้วกันนะครับที่ขึ้นบนหน้าปกนะครับว่า ไม่น่าเชื่อว่าคนเรามันจะ ไม่มีฮิริโอตปะไม่มีความละอายต่อบาป ต่อความ เสียหายต่อความสูญเสียของคนอื่นและตัวเองก็มาใช้ชีวิตอย่างสุขสบายนะครับคือมันไม่ดีถึงขนาดที่ว่า เขาสั่งของคุณเอาตังค์เขา แล้วคุณเล่นแบบว่าไม่ส่งอะไรให้เขาเลยนะครับ เล่นหายไปเลยแล้วดูแต่ละรูปภาพดูแต่ชีวิตความเป็นอยู่เงินหมุนเวียน5ปีไม่ต่ำกว่า35ล้านมีเหยื่อมากกว่า500คนคดีนี้เนี่ยนะครับถ้ายกตัวอย่างว่าเด็กชายอายุ14เนี่ยไม่เสียชีวิตเดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าจะเป็นข่าวหรือเปล่า นะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นข่าวหรือเปล่าเพราะ แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก่อกรรมทำเข็ญมา500กว่าคนเนี่ยนะครับยังไม่ถูกจับเลยอ่ะ ผมไม่เชื่อหรอกว่าเขาเก่ง คุณผู้ชมว่าไงผมไม่เชื่อหรอกคนที่บอกว่าโอ้โห ไม่ธรรมดานะคนเนี้ยจ้างคนเปิดบัญชีเปลี่ยน account ไปเรื่อยอันนั้นมันวิธีการ basic อันนั้นใครมันก็ทำได้แค่เปลี่ยน account เปลี่ยนบัญชีเปลี่ยนอะไรแบบนี้มันเรื่องโจรทั่วไปก็ทำได้ผมไม่เชื่อหรอก แต่ผมกำลังคำถามว่าตำรวจทำอะไรอยู่ คดียากกว่านี้คดีโอ้โหซับซ้อนกว่านี้ตำรวจยังจับมาได้แบบ ทันใจแบบรวดเร็วเลยนะคุณผู้ชมครับอันนี้ปล่อยมาได้ยังไงสรยุทธ์บอกว่า5ปี ผู้เสียหายกว่า500คน500คนนี่ผมว่าก็ต้องมีเยอะที่เขาไปแจ้งความดำเนินคดี แต่มันมีคำถามว่าทำไมถึงจับไม่ได้ทำไมถึงไม่จับตั้งแต่ต้นๆปล่อยให้อยู่มาได้ยังไง5ปี มีเงินหมุนตั้ง35ล้านใช้ชีวิตกินหรูอยู่แพงขนาดนี้ได้ยังไงไม่ได้เก่งอะไรหรอกครับอยู่ที่ว่าตำรวจเอาจริงหรือเปล่า ไม่ได้ไป ตำหนิหรือว่าไม่ได้ไป ทับถมเจ้าหน้าที่ตำรวจนะแต่มันควรแต่ตั้งคำถามว่า5ปี500กว่าคน500กว่าคน มาเป็นคดีได้ก็เพราะผู้เสียหายคนสุดท้ายอ่ะ แล้วตั้งกี่ร้อยคนเป็นต้นมาเนี่ยทำไมถึงไม่จับอ่ะปล่อยให้เป็นซากเป็นภัยเนี่ย ให้กับสังคมให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาถึงขนาดนี้ นะครับไม่ได้เก่งอะไรหรอกคือทุกวันนี้ก็ยังมีคำถามเลยทำไมจับไม่ได้มันมีนอกมันมีในกันหรือเปล่า นะทำไมถึงจับไม่ได้นะครับโอ้จะเก่งกาจสามารถจากไหนนะครับไม่มีทางหรอกถ้าตำรวจจะจับนะครับจะรอดได้ยังไงอ่ะ นะครับ อยู่ที่ว่าที่ผ่านมาตำรวจตั้งใจทำคดีขนาดนี้ขนาดไหนเวลาทำข่าวแบบนี้มันมักจะมีผู้เสียหายเขาบอกว่าตำรวจบอกว่าค่าเสียหายไม่เยอะต่อคนน่ะ ตำรวจก็จะอ้างว่างานเยอะตำรวจก็จะบอกว่า จับไม่ได้หรืออะไรแบบนี้จนมันปาเข้าไป500กว่าคน ที่มันสะท้อนให้เห็นถึง องค์กรตำรวจนะครับไม่ได้ว่าตำรวจรายบุคคลนะก็คือไม่มีประสิทธิภาพแล้วไม่ทันต่อยุคสมัยแล้ว การโกงออนไลน์การโกงไซเบอร์มีผู้เสียหาย500กว่าคนตำรวจทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย นะตำรวจทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ก็ถึงบอกนะครับว่าถ้าน้องก้องไม่เสียชีวิตเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเป็นราวออกมาถึงขนาดนี้หรือไม่ไง นะคุณผู้ชมครับ อ่ะผมก็หยิบข่าวนี้มาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็มาอ่านข่าว อัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบยังจับไม่ได้นะครับยืนยันตรงนี้ว่ายังจับไม่ได้ ช่วงท้ายขออนุญาตขายของนะครับมีไส้อั่วนะ ไส้อั่ว สูตรบ้านแม่เพื่อนชุดละ220มี2แบบนะครับมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดชุดละ220 บาทน้ำหนักครึ่งกิโลกรัมนะครับ อร่อยแน่นอนครับไม่อร่อยก็แน่นอนเหมือนกันว่าผมไม่เอามาขายอยู่แล้วนะครับถ้าสนใจก็ พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาใน inbox page Easy Yukhon หรือว่า Normal Yukhon ได้เลยนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมไม่สะดวกสมมติไปเจอใน YouTube เนี่ยนะคุณผู้ชมก็เลื่อนลงมาดูในคอมเมนต์มันจะมีลิงก์ไลน์เนี่ย แปะเอาไว้อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้ามาในลิงก์ไลน์เสร็จปุ๊บพอเข้ามาในไลน์ปั๊บเนี่ยคุณผู้ชมก็ บอกกับทีมงานในไลน์เลยในกลุ่มไลน์บอกว่าสนใจนะครับแล้วเดี๋ยวทีมงานเขาจะเข้าไปตอบรับนะครับถ้าทีมงานเข้าไปตอบรับช้าผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าออเดอร์ก็ไหลหลั่งกันเข้ามาอย่างไม่ขาดสายนะครับหรือคุณผู้ชมจะพิมพ์คอมเมนต์ก็ได้ว่าสนใจใต้คอมเมนต์เลย นะพิมพ์คำว่าสนใจทีมงานเขาก็จะเข้าไปรับออเดอร์ให้แต่ถ้าเอาง่ายสุดนะเอาชัวร์ที่สุดเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับดูลิงก์ไลน์กดเข้าไปหรือคุณผู้ชมเข้าไปใน inbox ก็ง่ายก็ชัวร์ ทั้ง Easy Yukhon แล้วก็ Normal Yukhon นะครับอันนี้เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนนะครับ ผมเป็นคนเหนือนะครับปกติก็รับประทานไส้อั่วอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงรู้ จึงเลือกได้ว่าไส้อั่วแบบไหนที่อร่อยหรือไม่อร่อยและการันตีที่สำคัญก็คือผมกินเป็นประจำนะครับไส้อั่วที่ติดบ้านผมเลยนะครับไส้อั่วพวกนี้อยู่ทั้งในตู้เย็นอยู่ทั้งในตู้เย็นที่บ้านแล้วก็อยู่ทั้งในตู้เย็นที่อยู่ในรถนะครับ นะ ชุดละ220 บาทนะครับมี2แบบก็คือมีแบบเผ็ด กับไม่เผ็ดนะมี2แบบมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดแล้วก็มีสินค้าอีกหลายตัวนะฮะอีกหลายตัวเลยของกินเท่านั้นนะผมขายนะครับของกินสูตรอำเภอปัวจังหวัดน่านถ้าคุณผู้ชมเข้าไปในไลน์แล้วคุณผู้ชมก็ ถามทีมงานก็ได้ว่ามีแหนมนะมีหมูมีเนื้อแดดเดียวทอดนะครับมีกล้วยฉาบรสเนยกับรสหวานมีน้ำพริกตาแดงน้ำพริกน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาร้า แล้วก็มีแคบหมูด้วยนะ เนี่ยหลายอย่างคุณผู้ชมก็สอบถามได้นะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ